บทที่ สามสิบเอ็ด เปิดฉาก บนเวทีพิธีกรเดินไปที่ขอบเวทีพนักงานหญิงสวมชุดกี่เพ้าสีแดงเดินยกหินก้อนนั้นเธอยิ้มและเดินตามหลังเขามาติดๆคุณผู้ชายครับยินดีด้วยครับที่ประมูลได้วัสดุหินก้อนนี้ขออนุญาตถามนะครับว่าจะเปิดตอนนี้เลยไหมพิธีกรถามด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ตรงข้ามเขาจินหยวนเป่ายิ้มกระหยิ่มพร้อมกล่าวว่าจะเปิดทำไมกันล่ะ มันก็พังน่าสิ หุบปากลี่เหยียนเหลือบไปมองจินหยวนเป่าด้วยความโกรธ จินหยวนเป่าพ่นควันบุหรี่ที่อยู่ในปากไปทางลี่เหยียนเหมือนกับอันธพาลยังไงอย่างนั้นพร้อมพูดขึ้นว่าฉันจะพูดฉันจะพูด แกจะทำไม ลี่เหยียนทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ ช่างเถอะลี่เหยียนอย่าไปยุ่งกับคนแบบนี้ดูว่าวัสดุหินก้อนนี้ของนายจะได้กำไรหรือขาดทุนดีกว่าไหมหวังเสี่ยวซีรีบร้อนอยากรู้ว่าหินก้อนนี้ข้างในเป็นอัญมณีล้ำค่าหรือไม่ พนักงานสาวผู้นั้นนำวัสดุหินก้อนนั้นยกไปข้างๆเวทีตรงนั้นมีผู้ที่ทำหน้าที่ตัดโดยเฉพาะ พิธีกรตะโกนด้วยเสียงที่ดังว่าวัสดุหินก้อนแรกจะเปิดในตอนนี้หวังว่าคุณผู้ชายท่านนี้จะได้โชคนะครับ คนตัดหินตัดค่อยๆขัดเงาด้วยความระมัดระวังพอขัดเงาเสร็จ ภายในก็เป็นสีเขียวมากขึ้นทุกขณะ นี่มันคือสัญญาณบอกถึงความเป็นอัญมณีชั้นดีนี่เซียนครึ่งซุนอดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นสองตาจ้องมองไปที่คนตัดหินที่กำลังขัดเงาอยู่ ลี่เหยียนกับเจ้ากลางและอีกหลายคนต่างก็ตื่นเต้นจนต้องยืนขึ้นสีหน้าเต็มไปด้วยความรอคอย มีเพียงเว่ยเทียนหมิงที่ยังคงนั่งอยู่มองไปที่หลินหยุนด้วยความเย็นชา จินหยวนเป่าสีหน้าไม่ค่อยดีนักเขามองไปที่หลินหยุนพร้อมเอ่ยถามด้วยเสียงเบาๆว่าหลินหยุนดูจากสถานการณ์วัสดุหินชั้นนี้น่าจะราคาพุ่งสูงเลยนะ นายดูผิดหรือเปล่า หลินหยุนสีหน้าราบเรียบตอบด้วยน้ำเสียงเฉยชาว่าดูต่อไป จินหยวนเป่าเงียบไปสักพัก พิธีกรตะโกนด้วยเสียงดังว่าอายะคุณผู้ชายท่านนี้นี่คือสัญญาณแห่งกำไรที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ครั้งก่อนมีคุณผู้ชายท่านหนึ่งก็เปิดออกมาได้หยกจักรพรรดิเหมือนกับหินก้อนนี้เลยครับ ลี่เหยียนยิ่งมั่นใจมากขึ้นอดไม่ได้ที่จะพูดประชดจินหยวนเป่าและหลินหยุนคุณชายจินขอบคุณมากนะที่หลีกทางให้หินก้อนนี้เป็นของผม จินหยวนเป่าตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าไม่ต้องเกรงใจ แต่ว่าไม่นานรอยยิ้มของพิธีกรหยุดชะงัก สีเขียวที่เพิ่งจะโดนขัดออกมาเริ่มกลายเป็นสีอ่อนๆ ฮ่าฮ่าเสียแล้วเสียแล้วจินหยวนเป่าสายตาแหลมคมเขาหัวเราด้วยความตื่นเต้นดีใจสีหน้าเต็มไปด้วยความสะใจ คนที่อยู่รอชมต่างก็ยืดคอเข้าไปพอมองไปที่สีเขียวที่เริ่มจางลงไปทุกทีต่างก็พากันส่ายหน้ากันยกใหญ่ ตอนแรกนึกว่าจะออกอัญมณีชิ้นดีแต่กลับเสียไปซะแล้ว เสียแล้วเสียแล้วดูจากสถานการณ์ตอนนี้ต่อให้เปิดออกมาว่าใช่สุดท้ายราคาก็อยู่ที่ไม่เกินล้าน ใช่ครับเสียกำไรหมดดีที่พวกเราวางมือตั้งแต่แรก โชคดีที่เราล้มเลิกความคิดนั้น สายตาของบางคนมองไปที่หลี่เหยียนต่างก็เต็มไปด้วยความเยาะเย้ย สุดท้ายหินก้อนนั้นโดนตัดออกจนหมดเป็นเพียงหยกที่ยังถือว่าอยู่ในระดับดีราคาไม่เกินร้อยล้าน รอยยิ้มของพิธีกรดูเก้อเขินขึ้นมาเขาพูดว่าโบราณกล่าวไว้ว่าแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาของนักรบคุณผู้ชายท่านนี้ไม่ต้องท้อใจนะครับไม่แน่นะครับหินก้อนต่อไปอาจจะเอากำไรมาสมทบทุนคืนให้กับก้อนนี้ก็ได้ จินหยวนเป่าออกมาซ้ำเติมต่อว่าฮ่าฮ่าหลี่เหยียนนายโดนลาถีบหัวมาหรือไง ถึงได้ซื้อหินก้อนราคาตั้งแปดล้านนี่ หลี่เหยียนเหมือนว่าจะไม่ได้ยินในสิ่งที่จินหยวนเป่าเยาะเย้ย เขาอยากร้องให้แต่ก็ร้องไม่ออกเป็นแบบนี้ได้ยังไง เมื่อกี้ยังบอกว่าจะออกมาเป็นหยกจักรพรรดิอยู่เลย ทำไมเป็นแบบนี้แล้วล่ะ เอาเงินแปดล้านไปซื้อของราคาแค่ล้านเดียว ขาดทุนไปตั้งเจ็ดล้านเรื่องนี้ถ้าให้พ่อรู้ไม่ตีฉันให้ตายคงเป็นเรื่องแปลก เว่ยเทียนหมิงใช้เท้าถีบหลี่เหยียนที่กำลังยืนงงงวยอยู่เขาถึงได้มีสติขึ้นมา มองไปที่จินหยวนเป่าและหลินหยุนด้วยสายตาอาฆาตเขากัดฟันแล้วพูดว่าเหอแค่เงินไม่กี่ล้าน ฉันมีปัญญาเล่น พอเถอะทุกคนเงียบหน่อยต่อมาคือหินก้อนที่สองพิธีก้อนยิ้มพร้อมกล่าวแล้วน้ำผ้าสีแดงที่คลุมหินออก นี่คือหินที่มีขนาดเท่าลูกบาสเกตบอลเป็นหินที่มีขนาดใหญ่กว่าก้อนที่แล้วแต่ผิวของมันสีเหมือนกันต่อก็เป็นสีเขียวซ้ำยังเข้มกว่าก้อนก่อนหน้านี้อีกด้วย เมื่อหินก้อนนี้ปรากฏตัวขึ้นทั้งแถบก็พากันเงียบ หินก้อนใหญ่ขนาดนี้แถมสียังออกมาดูดีขนาดนี้โอกาสที่จะออกมาเป็นสีมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ถ้าหินก้อนเมื่อกี้ถือเป็นหินชั้นดีถ้างั้นหินก้อนนี้ก็ต้องเป็นชั้นยอดเยี่ยมแน่นอน หินก้อนนี้น่าจะราคามากกว่าหินก้อนนั้นสูงมาก พิธีกรประกาศด้วยเสียงที่ดังว่าทุกท่าน หินก้อนนี้ราคาต่ำสุดอยู่ที่สามล้านทุกครั้งจะเพิ่มราคาตั้งแต่ห้าแสนขึ้นไป เริ่มประมูลตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป มีคนถอนหายใจพร้อมพูดว่าเพิ่มราคาห้าแสนทุกครั้งเกรงว่าหินก้อนนี้คงขายได้ราคาที่สูงมากทีเดียว จินหยวนเป่ารีบหันไปหาหลินหยุนที่นั่งอยู่ด้านหลังพร้อมกระซิบถามว่าเป็นไงวัสดุหินชิ้นนี้น่าจะไม่มีปัญหาใช่ไหม จากการดูหินชิ้นก่อนหน้านี้จินหยวนเป่าเริ่มยอมรับในตัวหลินหยุนมากขึ้น ตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้วว่าหลินหยุนน่าจะเป็นเซียนพนันอัญมณี หลินหยุนมองแค่แวบเดียวก็พูดด้วยเสียงอันราบเรียบว่าดีกว่าก้อนเมื่อกี้หน่อยราคาที่แน่นอนฉันไม่รู้ นายดูเองละกันว่าจะทำยังไง ฉันเข้าใจแล้วจินหยวนเป่ารู้แล้วว่าจะทำอย่างไร เป่าเสินท่านกับเซียนครึ่งซุนต่างก็เริ่มพูดชื่นชมหินก้อนนี้อีกครั้งแล้วก็เริ่มเพิ่มราคามากขึ้น แค่ไม่กี่นาทีแค่เขาสองคนก็ทำราคาหินจากสามล้านสูงไปถึงหกล้าน ลีเหยนมองที่หินก้อนนี้อยากจะได้มาครอบครองแต่จากประสบการณ์ครั้งที่แล้วเขาเริ่มระมัดระวังมากขึ้น กางจือคุณชายเว่ยพวกนายเห็นว่าไงลีเหยนถามขึ้น เจ้ากางถึงจะไม่ใช่มืออาชีพแต่ก็มาเล่นบ่อยๆ พอจะรู้เรื่องการพนันอัญมณีอยู่บ้าง คิดพิจารณาอยู่สักพักแล้วพูดว่าดูจากสีที่ปรากฏเป็นของระดับยอดเยี่ยมแต่ว่าก้อนนี้มันขนาดใหญ่เกินไป ถ้าส่วนที่ดีของมันเป็นส่วนที่ยื่นออกมาข้างนอกให้เห็นพอดี เว่ยเทียนหมิงพยักหน้าเจ้ากลางวิเคราะห์ถูกต้อง ฉันเองก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ งั้นก้อนนี้เราไม่เอาละกันหลี่เหยียนพูด จินหยวนเป่าฟังสิ่งที่หลินหยุนบอกก็ทิ้งความคิดที่จะซื้อเช่นกันแล้วพอได้ยินสิ่งที่หลี่เหยียนและพูดคุยกันก็ยิ่งไม่สนใจมากขึ้น สุดท้ายหินก้อนนี้ถูกซื้อด้วยเศรษฐีผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อไปในราคาสิบล้าน แต่พอเปิดออกกลับพบว่ามันเป็นเพียงหยกธรรมดาที่ถือว่าอยู่ในระดับดีเท่านั้นราคาตลาดอยู่ที่ประมาณห้าล้านขาดทุนไปห้าล้าน ต่อมาไม่นานหินก้อนที่สามก็ถูกยกขึ้นมา พิธีกรยังคงใบหน้าที่ยิ้มแย้มขอโทษทุกคนด้วยครับหินสองก้อนก่อนหน้านี้ไม่สามารถออกมาเป็นหยกระดับยอดเยี่ยมได้หวังว่าหินก้อนที่สามนี้จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ ผ้าแดงถูกเปิดออกหินก้อนที่มีขนาดเพียงกำปั้นก็ถูกแสดงต่อหน้าสาธารณชน แต่ว่าสีที่อยู่บนพื้นผิวของหินก้อนนี้ ดีกว่าหินก่อนหน้านี้มากหลายเท่า มีคนอดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นชื่นชมความงามของมันนี่มันหินที่ไหนกันนี่มันหยกชิ้นดีเลย ใช่แค่ราคาหินก้อนนี้ก็เป็นราคาที่สูงมากแล้ว พิธีกรหัวเราะพร้อมกล่าวว่าราคาต่ำสุดอยู่ที่สิบล้านหยวนทุกครั้งจะเพิ่มที่ราคาหนึ่งล้านหยวนเริ่มการประมูลณบัดนี้ ราคาต่ำสุดคือสิบล้านราคานี้ไม่ต่ำเลยอีกอย่างต้องเพิ่มราคาขึ้นหนึ่งล้านทุกรอบยิ่งทำให้คนเสี่ยงอยู่ไม่น้อย เว่ยเทียนหมิงพูดว่าไม่ต้องรีบรอดูปฏิกิริยาคนอื่นก่อน จ้างกางพยักหน้ารับเว่ยเทียนหมิงพูดถูกเราไม่ต้องรีบ โอเคลี่เหยียนบังคับตัวเองให้ทนไว้ จินหยวนเป่าเองก็ร้อนรนเช่นกันตื่นเต้นจนต้องถามว่าหลินหยุนว่าหินก้อนนี้เป็นยังไง หลินหยุนกระซิบตอบจินหยวนเป่าด้วยเสียงเบาว่าจินหยวนเป่าก็ยิ้มร้ายอย่างมีเลสไน บทที่สามสิบสองหน้ามือเป็นหลังมือ เป่าเสินท่านและเซียนครึ่งซุนยืนขึ้นแล้วเริ่มชื่นชมหินก้อนนี้อีก สีนอกสุดของหินก้อนนี้ก็เหมือนกับหินก้อนทั่วไปแล้วยังมีขนาดเล็กเท่านี้เอง ข้างในจะต้องเป็นหินชั้นยอดแน่นอน แต่ว่าหินกลสองก้อนก่อนหน้านี้ก็เปิดออกมาไม่ดีนักทุกคนต่างก็รู้สึกผิดหวัง ไม่อยากเชื่ออีกต่อไป พอสองคนนี้ชื่นชมหินก้อนนี้จบทันใดนั้นจินหยวนเป่าก็ลุกขึ้นมาพร้อมพูดด้วยเสียงราบเรียบว่าสิ่งที่พวกคุณพูดผมไม่เห็นด้วยอย่างที่เขาบอกว่าวัตถุเมื่อพัฒนาไปถึงที่สุดแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหินก้อนนี้สีภายนอกของมันดีมากแล้ว แต่ข้างในไม่แน่ว่าอาจจะไม่ดีเท่าข้างนอกก็ได้ หินก้อนนี้ฉันว่าไม่โอเคราคาสิบล้านสูงกว่าราคาที่มีแสดงออกมาถึงสองเท่า ราคาในใจผมอย่างมากแค่แปดล้าน แต่ในเมื่อราคาต่ำสุดกำหนดอยู่ที่สิบล้านถ้าอย่างนั้นผมออกแค่สิบล้าน จินหยวนเป่าพูดจบก็นั่งลงที่เก้าอี้ของตนเองพร้อมหยิบมือถือขึ้นมาเล่นเหมือนว่าไม่ได้สนใจหินก้อนนี้เลย ขณะนั้นในใจทุกคนก็เริ่มเป็นกังวลขึ้นมา ผมคิดว่าสิ่งที่คุณชายจินพูดไม่ผิด วัตถุเมื่อพัฒนาไปถึงที่สุดแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ผมคิดว่าในเมื่อหินก้อนนี้ก็รีบซื้อมาพร้อมกับหินสองก้อนก่อนหน้านี้ผิวด้านนอกก็น่าจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดแล้วถ้าซื้อในราคาสูงเป็นไปได้มากที่จะขาดทุน สิบล้านไม่ใช่ราคาน้อยๆเลยยังมีบางคนที่ยังอยากสู้แต่กลับโดนราคาประมูลดักคอไว้ เปาเสินท่านและเซียนครึ่งซุนเริ่มสังเกตและประเมินผู้ร่วมงาน พบว่าไม่มีใครที่จะประกาศราคาดูถ้าคำพูดของจินหยวนเป่าน่าจะทำให้พวกเขาฉุกคิดขึ้นมา ความจริงแล้วแม้แต่ตัวของเปาเสินท่านและเซียนครึ่งซุนเองก็เห็นด้วยกับคำพูดนั้นเพราะหินสองก้อนก่อนห้านี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ทั้งสองคนต่างก็ไม่มีใครกล้าประกาศราคาหลี่เหยียนถามขึ้นว่าคุณชายเว่ย ตอนนี้เอาไงดี เว่ยเทียนหมิงขมวดคิ้วเขาเองก็ไม่รู้ว่าจินหยวนเป่าคิดอะไรอยู่เพราะจากการโดนหลอกครั้งที่แล้วเว่ยเทียนหมิงเองก็ไม่แน่ใจว่าจินหยวนเป่าออกราคาจริงๆหรือหลอกให้ตัวเองและคนอื่นเพิ่มราคา ที่สำคัญที่สุดหินก้อนนี้ก็อาจจะวัตถุเมื่อพัฒนาไปถึงที่สุดแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนที่จินหยวนเป่าบอกข้างในอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ เมื่อเห็นว่าเว่ยเทียนหมิงไม่มีความคิดเห็นใดๆหลี่เหยียนก็มองไปที่เจ้ากาง กางจื่อ นายคิดว่าไง เจ้ากางคิดสักพักก็ตอบว่าฉันคิดว่าจินหยวนเป่าพูดมีเหตุผลวัสดุหินที่รับซื้อมาพร้อมกันสองก้อนก่อนหน้านี้ก็ขาดทุนไปแล้ว ก้อนนี้ก็ไม่น่าจะรอดหลี่เหยียนก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับสิ่งที่เจ้ากางพูดแต่นี่เป็นโอกาสที่เขาจะพลิกกลับเขาไม่อยากพลาดไป เว่ยเทียนหมิงพูดขึ้นมาทันทีทันใดว่าล้มเลิกความคิดเถอะ ราคาต่ำสุดมันสูงเกินไปนอกจากว่าจะเปิดออกมาเป็นหยกจักรพรรดิไม่งั้นขาดทุนแน่นอน ถึงหลี่เหยียนอยากจะสู้สักตั้งแต่โอกาสมันน้อยเกินไป โอเคงั้นก็ให้พวกเขาหลี่เหยียนสีหน้าไม่ชื่นมื่นนัก คุณผู้ชายท่านนี้เสนอราคาอยู่ที่สิบล้านมีคนจะเสนอราคาอีกไหมครับพิธีกรเรียกถาม ราคาต่ำสุดที่สิบล้านบวกกับสิ่งที่จินหยวนเป่าพูดเมื่อครู่แล้วอีกอย่างต้องเพิ่มราคาหนึ่งล้านขึ้นไปนั้นเงื่อนไขนี้ต่างก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นไม่คิดจะซื้ออีกแล้ว สิบล้านครั้งที่หนึ่ง สิบล้านครั้งที่สอง สิบล้านครั้งที่สามยินดีกับคุณผู้ชายท่านนี้ด้วยครับท่านได้หินก้อนที่สามนี้ไปครอบครองขออนุญาตถามว่าจะเปิดตอนนี้หรือว่าจะนำกลับไปเปิดเองครับพิธีกรถาม จินหยวนเป่าหัวเราะแน่นอนว่าต้องเปิดตอนนี้สิไม่งั้นจะทำให้ทุกคนอิจฉาได้ยังไง ประโยคนี้ หมายความว่าอย่างไรกัน ทุกคนต่างก็มองไปที่จินหยวนเป่าที่ดีใจเป็นปลากระดี่ได้น้ำอยู่ตรงนั้นต่างก็เริ่มนึกขึ้นมาได้ เปิดเธอแต่ว่าต้องระวังหน่อยนะจินหยวนเป่ากำชับอย่างมีความลับอะไรสักอย่าง ทันใดนั้นเว่ยเทียนหมิงก็ยืนขึ้นสีหน้ามืดมนพร้อมพูดว่าแย่ละเราโดนหลอกแล้ว หมายความว่ายังไงหลี่เหยียนกับเจ้ากางถามด้วยความงุนงงพวกเขาไม่ได้เข้าร่วมการประมูลจะโดนหลอกได้อย่างไร เว่ยเทียนหมิงมองไปที่หลินหยุนด้วยสายตาเยือกเย็นสายตาส่อความอึมครึมออกมาจินหยวนเป่าตั้งใจพูดแบบนั้นออกมา ความจริงคือเขาอยากซื้อหินก้อนนั้นในราคาต่ำ อะไรนะหลี่เหยียนและเจ้ากังเริ่มเข้าใจในทันทีนายจะบอกว่าจินหยวนเป่าตั้งใจวางแผนจะทำแบบนี้เหรอ ความจริงแล้วเขาจะเอาหินก้อนนี้ให้ได้ ใช่พวกเราโดนเขาหลอกแล้วเว่ยเทียนหมิงกำหมัดแน่นแล้วชกไปที่เก้าอี้ที่อยู่ข้างๆแต่เจ้ากางกลับไม่คิดเช่นนั้นเขาถามด้วยความสงสัยว่าคุณชายเว่ยน่าจะไม่ขนาดนั้นมั้งต่อให้จินหยวนเป่าอยากได้หินก้อนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแน่นอนว่าเขาจะต้องได้หยกระดับยอดเยี่ยม ถ้าเกิดไม่ใช่เขาก็ต้องขาดทุนยับเหมือนกัน เว่ยเทียนหมิงขมวดคิ้ว เขามีลางสังหรณ์ว่าพวกเขาอาจจะโดนจินหยวนเป่าหลอกเข้าให้แล้ว แต่คำพูดของเจ้ากางก็ถูกต้องต่อให้จินหยวนเป่าอยากได้หินก้อนนี้มาครอบครองแต่ก็ไม่แน่ว่าเขาจะได้กำไรนอกจากว่าเขาจะมีคนวิเศษคอยชี้แนะรับรองได้ว่ากินก้อนนี้จะขาดทุน แต่คนของจินหยวนเป่าก็มีเพียงคนเดียวนั่นก็คือหลินหยุนเป็นไปไม่ได้ที่หลินหยุนจะเป็นผู้วิเศษคนนั้น ในเมื่อไม่เข้าใจก็ไม่ต้องไปคิดอะไรแล้ว ตรงกันข้ามต่อให้เสียใจก็ไม่ทันการแล้ว คิ้วที่ขมวดอยู่ของเว่ยเทียนหมิงเริ่มคลายออกเขามองเซี่ยอยู่เวยด้วยความขอบคุณพร้อมตอบด้วยเสียงอ่อนโยนเช่นกันว่าขอบคุณเซี่ยอยู่เวยที่เตือน นายแค่อยู่ในเหตุการณ์เลยมองไม่ออกแต่ว่าฉันมองจากข้างนอกเลยเข้าใจ นายไม่ต้องขอบคุณฉันต่อให้ฉันไม่เตือนอีกสักพักนายก็จะรู้ เซี่ยอยู่เวยพูดพร้อมกับยิ้มออกมา เขียวออกเขียวแล้วเพิ่มเพิ่มแล้ว ทันใดนั้นมีคนตะโกนด้วยความตกใจหลี่เหยียนและหลายคนรีบมองไปดูบนเวทีพบว่าจากการที่ขัดด้วยสีของมันก็เขียวมากขึ้นจากสีในตอนนี้ที่เห็นราคาเลยสิบล้านไปแล้ว เฮ้ยเราโดนจินหยวนเป่าหลอกซะแล้วหลี่เหยียนโมโหจนเอามือทุบไปที่โต๊ะ จ้องมองไปที่จินหยวนเป่าที่กำลังดีอกดีใจอยู่ เว่ยเทียนหมิงพูดปลอบใจขึ้นว่าไม่ต้องรีบยังไม่ถึงตอนสุดท้ายใครก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนายลืมหินก้อนแรกของนายไปแล้วเหรอ มันราคาสูงแล้วก็ลดลง ใช่ไม่แน่เดี๋ยวก็พังหลี่เหยียนกัดฟันแช่ง จินหยวนเป่ามองไปที่พวกหลี่เหยียนด้วยความลำพองใช้น้ำเสียงที่ดูกวนกว่าปกติพูดว่าเห็นไหมถามหน่อยยอมไม่ยอม จินหยวนเป่าแกอย่าดีใจเร็วไป ผลยังไม่ออกมาเลยหลี่เหยียนตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผลมันก็เห็นกันชัดเจนแล้วไม่ใช่เหรอกำไรได้กำไรจินหยวนเป่ายกมือของข้างขึ้นเหมือนกับอันธพาลร้องเสียงดังหลี่เหยียนโมโหจนแทบจะอยากยกพวกหาเรื่องเลยทีเดียว พังแล้วแล้วเหมือนกับสองก้อนแรกจริงๆด้วยพังแล้ว เจ้ากลางที่จ้องมองไปที่คนขัดหินอย่างไม่ละสายตาร้องขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นดีใจ พังแล้วเหรอจริงเหรอหลี่เหยียนหันขวับไปที่คนขัดหิน จริงๆด้วยสีเขียวเริ่มเปลี่ยนจางลงเหมือนกับก้อนนั้นของเขาไม่มีผิด ฮ่าฮ่าจินหยวนเป่ารักสนุกจะทุกถนัดใช่ไหมละพังแล้วฮ่าฮ่า ลี่เหยียนหัวเราะอย่างหนักเขารู้สึกว่าจินหยวนเป่าผิดหวังเขารู้สึกดีใจยิ่งกว่าตัวเองได้กำไรเสียอีก ที่สำคัญคือมันสะใจไงเขาสามารถที่จะใช้โอกาสนี้โจมตีจินหยวนเป่าที่ลำพองใจได้อย่างดี คุณชายไว้นายพูดถูกไม่ถึงตอนสุดท้ายใครก็ไม่รู้ผมลี่เหยียนดีอกดีใจอารมณ์เริ่มดีขึ้นมามาก จินหยวนเป่างองวยรีบมองไปที่หลินหยุนกระซิบถามเขาว่าเป็นแบบนี้ได้ยังไงหรือว่าครั้งนี้นายดูผิดแล้วเหรอ